กูรู start up ของเราในวันนี้คือ คุณพัฒนพงษ์รานุรักษ์ ไปรับฟังคำแนะนำดีๆกันเลยครับ
Niceloop เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง GOS นะครับเป็นระบบปฏิบัติการที่ปัจจุบันนี้ร้านอาหารร้านกาแฟก็ใช้ในการจัดการเนี่ยง่ายขึ้น ประหยัดคนติดต่อไปถึงระบบสต็อก store ต่างๆ จนไปถึงระบบการจัดการคน ตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบ rising star ครับทุกกิจการเนี่ยจำเป็นต้องมี เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจที่ดี แล้วก็ช่วยกิจการเนี่ยให้มีการจัดการเนี่ยได้ทันสมัยมากขึ้น ก็เป็นธุรกิจที่โตขึ้นแบบมหาศาลนะครับเป็น start up ที่น่าสนใจ ผมว่าจริงๆแล้ว คนในช่วงอายุที่เรียกว่า Gen Y กับ Gen Z เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับมีมือถือหนึ่งอันเนี่ยก็สามารถทำธุรกิจได้ในยุคผมเนี่ยยาก ตอนนี้บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มต้นจากคนแค่ 2-3 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของเขาครับ คราวนี้มันทำยังไงเวลาที่เราเข้าไปขอกู้มันก็จะแตกต่างจากเดิมโชคดี นโยบายของรัฐก็ทันสมัยนะครับคือสนใจในเรื่องของดิจิทัลเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มมีอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันอย่างธนาคารออมสินเนี่ยก็มีหน่วยเลยครับที่จะให้กู้กับ start up เพราะรู้ว่า ธุรกิจต่างๆที่เป็น start up เนี่ยมันมีการเติบโตแบบมัน unlimit สิ่งที่จะ present คือผมว่าตัว business model เนี่ยสำคัญ ถ้าเรามีแผนชัดเจนให้กับทางธนาคารเนี่ยผมว่าโอกาสที่ธนาคารให้หลักทรัพย์เนี่ยมีมากมาย แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่างเราบอกว่าเฮ้ยดิจิทัลมันเติบโต แต่ในความเป็นจริงคืออะไรฮะ คู่แข่งกระโดดเข้ามามหาศาลเลยอ่ะเราจะทำยังไงเมื่อคู่แข่งเนี่ยทำทุกอย่างเหมือนเรา ทำไงครับ ผมสนับสนุนให้มีการทำ R&D คือทำ Research and Development ตลอดเวลาหนึ่งเนี่ยต้องดู macro trend เฮ้ยในโลกนี้มันเป็นยังไงบ้างสองเนี่ยมาดูพฤติกรรมลูกค้าครับ micro behavior มาดูเลยว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ย มีพฤติกรรมยังไง ความต้องการเขาเป็นยังไง ถ้าเราทำจุดนี้ได้ธุรกิจเราก็จะยั่งยืนครับ ทุกปีเนี่ยถ้าเป็น Niceloop ผมจะทำ GOS ที่ทุกคนเห็นแล้วต้องว้าวนะครับหรือแม้กระทั่งการทำงานผมว่าอย่างเช่นทำแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรีเลย ให้เขาลองเข้ามาใช้ถ้า Niceloop เองเนี่ยประชาสัมพันธ์ตัวเองเนี่ยคราวนี้ผ่านแอปพลิเคชันอย่างต่างให้คนได้เข้ามาลองใช้ เพราะนั้นสิ่งที่เราคือทำไงฮะให้เขาได้เข้ามาเรียนรู้ก่อนว่ามันจะมีประโยชน์กับเขาแน่ๆ เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะ ให้เขามาใช้จ่ายเงินเลยแล้วไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือพยายามทำธุรกิจที่มันเป็นตัวพรีเมียมด้วย อย่างเช่น ธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเราอาจจะ tailor-made ให้เขา คือ work as a team ฮะ work กับ company หรือลูกค้าเราเนี่ยเหมือนกับเป็นทีมเดียวกัน เข้าใจเขาเหมือนที่เขาเข้าใจตัวเองนะคะเดียวกันเนี่ยเรามีการนำสิ่งใหม่ให้เขาตลอดเวลา บริษัทเขาโต เริ่มเติบโตเนี่ยเราก็จะได้volume ที่ใหญ่ขึ้น เปิดสาขามากขึ้น เราก็โตกับเขามากขึ้น ถ้าเขาโตใหญ่มากๆ เราก็สามารถ customize เขาเนี่ยเข้าไปลิงก์กับระบบในเรื่องของบัญชีก็ได้ ระบบ store ก็ได้ แม้กระทั่งเรื่องกฎหมายต่างๆ ก็สามารถที่จะดึงตัวพวกนี้เข้ามาเป็นระบบส่วนกลางของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองธุรกิจเนี่ยต้องมีเวลาครับที่เราจะสามารถวาง long term plan short term plan ให้ชัดเจน ถ้าคุณมีสิ่งนี้เนี่ยเวลาที่คุณก้าวเดินเนี่ยคุณจะก็ลดเขาเรียกว่าความเสี่ยงลงได้ครับ
ครับสำหรับโครงการของ Niceloop นะครับก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆนะครับ คุณไลท์เองที่เป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับก็ผมก็เรียกว่าเป็น SME Startup อีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ผมวิเคราะห์ว่าความสำเร็จของคุณไลท์หรือ Niceloop ก็คือว่าเราเก็บค่าบริการเพียง 1,300 บาทต่อเดือนนะฮะต่อร้านค้าแล้วก็ เมื่อไหร่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีไม่ใช่แค่ร้านค้าหรือร้านอาหารเนี่ยเขาสามารถขายอาหารเฉพาะที่ร้านได้ยังสามารถสั่งแบบ Delivery ได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ คุณไลน์เนี่ยสามารถขยายธุรกิจไปได้อีกเยอะ ครับสำหรับโครงการที่ธนาคารออมสินเนี่ยสนใจที่อยากจะร่วมมือกับ Niceloop นะครับก็คือว่าเราเองเนี่ยดูแลธุรกิจฐานรากซึ่งเราจะมีร้าน พ่อค้าแม่ค้า มากมายเลยนะเราอยากจะพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ในการบริหารจัดการถ้าเขาสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการขายอาหารให้ดีขึ้นมีการสั่งแบบ Delivery แล้วไปส่งได้อันนี้ก็จะสามารถยกระดับให้เศรษฐกิจฐานรากที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ยให้มาใช้บริการแล้วก็สามารถยกระดับเขาให้มีความรู้ความสามารถสามารถแข่งขันแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้อันนี้เป็นสิ่งที่ธนาคารออมสินอยากจะทำมากๆนะครับ